สบายดีเอาจื้อได้อยู่บ่
ไปดีเอ้ย มาวังเวียงต้องห้ามพลาดแซนด์วิชวังเวียง
เราจะเห็นร้านขายแซนด์วิชวังเวียงนะครับยาวเต็มเลยนะมีหลายร้านเลยนะตรงนี้นะอันนี้อยู่หน้าวัดเอิ้นวัดหยังก่อนแม่
วันสว่าง
วังสว่าง
วัดวังสว่าง
เลือกมาถึงและมีหลายเมนูโพด
เอาเดี๋ยวเอาอย่างดีวะอ่าไก่แฮมไข่ชีสหรือสี่หมื่นห้า
กุสีหลายแห้งเนาะหามือ นี่นี่สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าประมาณเท่าไหร่หกสิบเจ็ดบาทโอ้ยไม่แพงเอาเบอร์สามอ๋อนี่ครับ อันแรกที่เขาจะใส่ลงไปคือหอมใหญ่
โอ้ยนี่มีแฮมสิ้นนี่เท่าใดนี่เลย
เบอร์สามสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
สี่สิบห้าพันกีบหรือสี่หมื่นห้าพันกีบนะครับประมาณเท่าไหร่ดาวหกสิบเจ็ดบาทหกสิบหกสิบกว่าบาทเราใส่ไข่ด้วย
หกสิบกว่าบาท ป้าใส่สองหน่วยหุ่นบอกเอ้ย
แม่นแล้ว
โอ้
โอ้
นี่ครับใส่ไข่ลงไป โอ้โหจุกๆเลย
เอาแต่ไข่กับอิ่มละสองหน่วย
<laughs> คือแซนด์วิชวังเวียงที่นี่นะครับจะขึ้นชื่อเรื่องแบบไส้จุกๆเลย
ใช่
เขาจะให้แบบเยอะมากทั้งอะไรนะเนื้อทั้งไข่
กินแทนเขา
<laughs> บอกตรงนะมากินทุกรอบนะต้องกินสองคนนะชิ้นเดียวเนี่ยเพราะกินคนเดียวไม่หมดเลยเยอะมากโหแล้วดูผักเขาสดเลยนี่
แมน ผักสดๆเลย
ทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยใครว่าน่ากินบ้างโอ้ยดู
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
แล้วก็ใส่ผักเข้าไป
ใส่แตงกวาใส่ผักใส่มะเขือเทศ
เดี๋ยวมาดูนะนี่เขาจะโอ้โหยัดหมดนี่เลย <laughs> กูได้เยอะมากใส่เนื้อเข้าไปก่อนแล้วก็เบคอน ผู้ใดอยู่สปป.ลาวเด้อมากินจังสี่กดบวกหนึ่งมาให้แน่เด้ออ่า ปาด อุ้ยยังเหลือไข่นะเนี่ย <laughs> ดีไซน์ยังไงเบิร์ดนี่ โอ้นี่นี่นี่แล้วก็มายองเนส
โอ
โอ้้ย
ตอนลาดน่ากินมากเลย
แล้วก็นี่ครับจะโปะด้วยไข่ ปึ๊บโอ้โหดาวอันนี้คือหกสิบกว่าบาทนะทุกคนนะ
ป้า จุกจุกเลยอ่ะ
สี่หมื่นห้าพันกีบครับประมาณหกสิบเกือบเจ็ดสิบบาทอุ้ยยังมาเบิร์ดบ่ชีส
ชีส
ป้าเขาว่าจะเบิร์ดโอ้โหทุกคนอุ้ยใครชอบใครชอบแบบไอ้เนี่ยนะพวกแบบขนมปังหรือแซนด์วิชนะ หรือเบอร์เกอร์นะน่าจะชอบเลยเนี่ยโอ้ย
ป้า นี่
ได้มาแล้วนะ
อันนี้คือแซนด์วิชวังเวียงค่ะทุกคนหน้าล้นๆเลยใยแห้ง
ต้องผ่าครึ่งนะ โอ้โหดูนี่รถตีขายจังได
รถไฟฝอยทองแผ่นละสามหมื่น
แผงละสามหมื่น
ถ้าธรรมดาเดะ
ธรรมดาเท่าไหร่
ธรรมดาแล้วมันแผ่นสองหมื่น ใส่ไข่ใส่นมแผ่นละสองหมื่น
อ่าแผ่นละสองหมื่นกีบ
สองหมื่นประมาณสามสิบบาท
ประมาณสามสิบบาทเอามีผู้ซอยล่ะมีผู้ซอยล่ะ
ซอยเบิง
<laughs> ซอยเบิง
เอาโรตีน้ำเด้อจ้ะเอาใส่ไข่ใส่นมขายซื้อมืออยู่บ่นี่
แม่นละ
อ๋อ
โอ้นี่ใส่ไข่ด้วยใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมาให้หน่อย
อีหลากินหยังโรตีบ่ สายหวานคือไอ้ดาวละ
<laughs> อันนี้มาซอยหรือมันอย่างนี่
มาซ้อมเบิงซ้อมเบิงซ้อมเบิง
บอก <laughs> โอ้นี่นี่โอ้คล่องมากเลยอ่ะ
กล้วยหยังนี่
กล้วยหอม
โอ
กล้วยหอ้ม
อันนี้อันนี้จักพันนี่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าโอ้สองหมื่นห้าเท่าไหร่ดาวประมาณเท่าไหร่
สามสิบเจ็ด
ประมาณประมาณสี่สิบบาทนะ
เอาเอาคือเพิ่นก็ได้
<laughs>
ใส่กล้วย เห็นเป็นตะกิน
เห็นของเพิ่นเป็นตากินแล้วก็อยากสั่งน้ำเลยบ่านี่อ่า
รับผู้ซอยบ่เอ้ย ค่าโตบ่แพงดอกกินแต่เบอร์เกอร์
<laughs>
กินแต่แซนด์วิช
เสียงกรอบมาก
อันนี้บ่ได้ใส่ไข่
นี่ครับใครมาที่วังเวียงนะห้ามพลาดเลยนะนี่แซนด์วิชวังเวียงแล้วก็โรตีวังเวียงนะครับผมมีเบอร์เกอร์ด้วยป้าดมาแมนสีสั่งคือเขาหรอบอด <laughs>
เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
โอ้ยดาวฝอยทอง
ฝอยทองนี่เท่าใดนะ
ฝอยทองสามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นเราใส่ฝอยทองด้วย
จังสันเอาอันเอาคือเพิ่นน่ะล่ะอันนึง
เอาขึ้นเพลิน <laughs> นี่ใครว่าน่ากินกดบวกหนึ่งมาให้หน่อยโอ้โหในใส่ไข่แล้ว
ใส่ไข่ อันนี้โรตีของดาว
เธอใส่อย่างไรนะ
ใส่ไข่ใส่กล้วยใส่นม
นี่ครับ
เข้ม
ของมากเลยไหมค่ะนี่โอ้ขายมาจากปีก่ะ
<laughs>
สิบปีนี่
โอ้นี่ครับขายแซนด์วิชกับโรตีมาสิบปีแล้ว
กล้วยเจ้าคือให้หลายแถบป้า
สองหน่วยเลยอ่ะกล้วยอ่ะ นี่ครับกล้วยสองลูกเลยนะทุกคนนะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้นี่หุ้ย่กรอบๆเลยอ่ะ
นี เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
อ่าโอ้ใส่ช็อกโกแลตเลยเหรอดาว
ใส่ใส่ช็อกโกแลตกับนม
ใส่นม แล้วก็ใส่ช็อกโกแลต โอ้โหดูใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมาให้หน่อยอ่า
ขอบใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนดาว
เท่าไหร่เอื้อสองอัน
เป็นเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
โอ้หมดนี่เจ็ดหมื่นกีบประมาณร้อยเดียวเองนะโอ้แถมกล้วยอีก
ป้าเอ้ยเอ้ยกล้วยอยู่ในหันกระไรแล้ว
<laughs>
ขอบใจเด้อนี่แซนด์วิชวังเวียงกินสองคน
กินได้สองคนเลยปกติเรามาทุกครั้งเนี่ยเราซื้อแค่อันเดียวแล้วเรากินกันสองคนเลยอิ่มเลยนะใครว่าไส้เยอะบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อยข้าวจี่ที่นี่คือ
แมน
จะมีความเอกลักษณ์คือกรอบ
กรอบ
อ่ากรอบนอกนุ่มในนะครับ
ข้าวจีที่นี่บ่เหมือนหม่องอื่นได้คือแบบใส่แน่นแห้งต้องอ้าปากกว้างๆบ่
เอกลักษณ์เด่น <laughs> ใช่
อ้าปากหน่อยมันบ่เข้าเด้
แมน
มันต้องอ้าปากกว้างๆ
เสียงกรอบมาก
แซ่บ บ่ผิดหวังเลย
บอกเลยนะชิ้นเอาเอาแค่ครึ่งชิ้นก็อิ่มแล้วคนเดียวเนี่ย
อิ่มอยู่ กินอันนึงนี่อิ่มหอดแรงกักเลยไข่เจียวก็สองฟองแล้วอ่อนอยู่ดิ
<laughs> ระวังเด้อลวกปากเด้อ เป็นยังไงรสชาติ ฟินวะ
แซ่บแซ่บ
กล้วยจุกๆเลยอ่ะ
คือมันราดช็อกโกแลตอะอร่อยมากเลยนะ
อ่า ไอ้ด่างมาลองชิมนะ เอ้ย ชิมเลย อืมประมาณสามสิบกว่าบาท ได้เยอะมากโอ้โหดูกล้วย
หอมปะ
อืม ดีเรื่องเขาบอกกินตอนแรก
อืม
ลวกลิ้นใครมาบางเวียงนะต้องมาลองด้วย
โรตีนี่ล่ะ
อืม
โรตีเบอร์เกอร์เอ้ยมันแซนด์วิช
แล้วก็เบอร์เกอร์
อืม
จะขายอยู่คู่กัน ก็ดาวแซ่บมาก
อิ่มเลยอ่ะ
อร่อยเหมือนเดิมต้องหารกับเพื่อนหรือไม่ก็แบ่งกันคนละครึ่งกับดาว
อิ่ม อิ่มแห้ง
ใครมาวังเวียงต้องห้ามพลาดเลยนะครับทุกคนนะ อันนี้ห่อไปกินบนรถ